เขาบอกว่ากบตัวหนึ่งเนี่ยกระโดดไกลครั้งละ สามสิบห้า เซนติเมตร ต้องกระโดดอย่างน้อยกี่ครั้งเนาะถึงจะได้ระยะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร เรื่องอย่างน่ารักอะ <laughs> นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูเนาะเรื่องหน่วยใช่ไหมมีเซนกับเมตร เราก็ทำเมตรให้เป็นเซนก่อนก็คือ หนึ่ง เมตรเนี่ยได้ร้อยเซนก็เลยเอา ห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อย ก่อน อันนี้ก็จะเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตามนี้เนาะได้ ห้าพัน เซนติเมตรนะครับ ห้าพัน เซนติเมตรเนี่ยต้องไปหาร สามสิบห้า ทีนี้ครูจะตัดเป็นอย่างต่ำก่อน ก็เอาแม่ห้าตัดเนาะ จึ๊บเข้าไป ข้างล่างก็ได้เจ็ด แสดงว่าได้ หนึ่งพัน หารเจ็ด ทำอย่างนี้เลขมันจะลดลงนะครับ ถ้าใครไม่ตัดก็ท่องแม่ สามสิบห้า ไป ก็เหนื่อยหน่อย นี่เราเปลี่ยนเลขเป็นแม่เจ็ดก็ท่องง่ายขึ้น อ่า เจ็ดอะไรใกล้เคียงสิบก็เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเนาะ หารกันก็เหลือเศษสามชักศูนย์ลงมา เจ็ดอะไรใกล้เคียงสามสิบก็เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลบกันจึ๊บเข้าไป เจ็ดอะไรใกล้เคียงยี่สิบก็เจ็ด สอง สิบสี่ ลบกันเนาะเหลือเศษหกใส่จุดเติมศูนย์ เจ็ดอะไรใกล้เคียงหกสิบก็เจ็ด แปด ห้าสิบหก ครูจะหยุดตรงนี้เนาะ จริงๆตรงนี้เนี่ยไม่ว่าเราได้เลขอะไรก็แล้วแต่ให้เราปัดขึ้นเสมอนะครับ เพราะเขาใช้คำว่าไม่ต่ำกว่า ก็คือมันต้องเกิน ห้าสิบ เมตรนะครับ ต่อให้เศษเป็นหนึ่งเราก็ต้องปัดขึ้นอยู่ดี ข้อนี้ปัดขึ้นเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด ปัดขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กบก็ต้องกระโดดทั้งหมด โอ้มากทีเดียว ตอบข้อสี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้ง